ส้มตำค่ะส้มตำกุ้งสดนะคะ
ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ
วันนี้เราได้กุ้งมานะคะ
เป็นคู่เดทที่ดูเหมาะสมและเข้ากันสุดๆเลยค่ะ
ส้มตำกุ้งสดด้วยจ้านะคะ
ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ค่ะ
กินกันเลยจ้านะคะทุกคน
สำหรับคุณผู้ชมนะคะวันนี้เราก็มีสิ่งดีๆมาแนะนำกันต่อค่ะ
มีข้าวเหนียวด้วยนะคะ
แต่จะเป็นอะไรนั้นไปชมกันเลย
แซ่บมากค่ะแซ่บมากนะคะ
ช่วงท้ายของรายการแบบนี้นะครับเราก็มีสิ่งดีๆมาฝากคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณปอภาคภูมินะ
พี่ปูก็ใช้มือเหมือนเดิมนะคะทุกคน
สวัสดีนะครับสวัสดีพี่หอมครับ
ครับสวัสดีครับ ไหนมาดูซิยังไง
วันนี้มีอะไรก็
ครับวันนี้คือต้องบอกว่าผมเป็นตัวแทนจากโรงงานมาเอง
ครับผม
ใครที่ดูรายการเชฟวีเอาอยู่นี่คือโปรพิเศษ ถามน้าถามพี่หอม ถามสาวๆ ถามแฟนรายการไปพร้อมกันเลย ปกติซื้อคอลลาเจนไซส์หนึ่งแสนสองหมื่นมิลลิกรัมกินได้ประมาณหนึ่งเดือนอ่ะน้าซื้ออยู่ประมาณเท่าไหร่จะเป็นคอลลาเจน
อร่อยมากเลยค่ะ
น้าไม่น่าจะซื้อน้าเนี่ยซื้อ
น้านะหอมซื้ออ่ะพี่หอมซื้ออยู่ประมาณ
หกร้อยเก้าสิบร้อยเก้าสิบ
อ่ะหก ร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยพันหนึ่ง
เอาจริงๆผมในฐานะที่คนที่แบบประเมินจากคุณค่านะต้องมีพันอัพ
ปกติถ้าใครซื้อคอลลาเจนไซส์นี่เลยว่าไซส์มาตรฐานคือหนึ่งแสนสองหมื่นมิลลิกรัมกินได้ประมาณหนึ่งเดือนเหมือนที่พี่ต้นหอมบอกหกร้อยเก้าสิบเจ็ดร้อยต้องมีเหมือนน้าบอกพันหนึ่งต้องมีแต่วันนี้ใครเปิด Take Me Out ใครเปิดช่องสามโปรเฉพาะวันนี้ครับยี่สิบสี่สิงหาคมต้องตกใจกับโปรผมไม่จ่ายพันหนึ่งเท่าเดิมแต่ขออนุญาตเบิกของเข้ามารายการครับไม่ให้กระป๋องหนึ่งครับวันนี้ใครดู Take Me Out อยู่จ่ายพันหนึ่งเอาไปหนึ่งกระป๋องเอาไปสองกระป๋องครับเอาไปสามกระป๋องครับและเอาไปสี่กระป๋องกินได้สี่เดือนและไม่หมดครับมีของแถมมาด้วยเบิกของแถมมาด้วยครับให้งาดำบวกยูซีทูอีกหนึ่งกระปุกสองกระปุกสามกระปุกสี่กระปุกหนึ่งกระปุกสามสิบแคปซูลกินได้หนึ่งเดือนสี่กระปุกกินได้สี่เดือนหมดหน้าจอจ่ายพันเดียวและเราบริการส่งฟรีและก็ไม่พอครับวันนี้ยี่สิบสี่สิงหาคมใครไม่สะดวกโอนเงินไม่เป็นไรเก็บเงินปลายทางได้แปลว่าของถึงหน้าบ้านค่อยกำเงินสดให้ก็ได้
อร่อยมากค่ะ เสียดายไม่มีผักนะคะ
อ่า
นี่คือโปรเฉพาะแฟนรายการช่องสามและจริงๆถ้าไม่ใช่โรงงานมาขายของเองไม่มีสิทธิ์ทำราคาลักษณะแบบนี้นะครับ
เมื่อเช้าถือเงินไปจำกัด
อ่า
ผมมาในนามของบริษัทโนวาออร์แกนิกจำกัดวงเล็บไทยว่ามหาชนมหาชนแปลว่าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์
ครับ
เป็นมหาชนนะครับแล้วตัวคอลลาเจนของเราปกติวางจำหน่ายที่ไหนบ้างครับร้านบูธวัตสันซีเจบิ๊กซีโลตัสวันนี้สี่กระป๋องจ่ายพันเดียวให้งาดำลูตินฟรีอีกสี่กระปุกและถ้าสินค้าไม่ได้จริงโทษนะครับบูธวัต
คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ